ก็ สวัสดีอาจารย์ตะวันก่อนเลยนะครับ กับผมนายนันทยศพลาพล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหกนะครับ เอ่อเลขที่ห้านะครับวันนี้จะมาสอน คณิตศาสตร์ ให้กับน้องๆนะครับ ก็สวัสดีน้องๆนะครับ นี้พี่ก็จะพามาดูข้อสอบ ข้อที่หนึ่งถึงห้านะครับ เริ่มจากข้อแรก พจน์แรกที่เป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ของไอ้ตัวเนี้ย เราถามหาพจน์แรกนะครับที่เป็นจำนวนเต็มลบ คือจำนวนใดเราดูก่อนนะครับว่า อันเนี้ยคืออะไรลำดับเลขคณิตนะครับแสดงว่ามันจะลดลงเท่าๆกัน เนาะถ้ามันลดลงหรือถ้ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะเท่าๆกันนะครับ พี่เช็คระยะห่างของมันนะครับ ก็ หาว่ามันห่างกันเท่าไหร่เนาะ ดูแล้วก็เท่าไหร่สิบแปดนะครับ พี่ได้ระยะห่างสิบแปดแล้วนะครับ ความหมายคือไอ้ตัวเนี้ยห่างไปก็สิบแปดเนาะไอเนี้ยห่างตรงนี้ก็ต้องสิบแปดนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลบดูนะครับ อ่าร้อยเนาะร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็สิบสองอันนี้ก็เจ็ดก็สิบแปดเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่ามันจะลบลงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเอาเป็นว่า พี่เช็คก่อนเลยว่าสิบแปดเนี่ยต้องคูณกับอะไรนะครับมันถึงจะลบกับสองร้อย แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าเป็นจำนวนเต็มลบอะนะครับ สิบแปดต้องคูณกับ เอ่อสิบอะไรวะสิบไปสิบถ้าสิบเป็นร้อยแปดสิบลบกับยี่สิบก็เหลือยี่สิบนะครับไอ้ลบกับสองร้อยก็เหลือยี่สิบแสดงว่ามันยังไม่เป็น จำนวนเต็มลบลำดับแรกนะครับ ฉันต้อง ถ้าสิบเอ็ดล่ะ สิบเอ็ดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดก็ยังไม่เป็นนะครับ แสดงว่าสิบสองครับ สิบแปดคูณสิบสองนะครับ ได้เท่าไหร่สองร้อยสิบหกหรือเปล่า สิบสองสองแปดสิบหกนะครับหนึ่ง สองหนึ่งเป็นสองเป็นสามนะครับ แปดแล้วก็หนึ่ง หกสิบเอ็ดทนหนึ่งสองสองสิบโอเคครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ก็เอาสองร้อยสิบหกนะครับลบกับ สองร้อยนะครับ เอ่อก็จะเป็นสิบหกนะครับพจน์แรกเนี่ย จะเป็นลบสิบหกนะครับ จำนวนเต็มลบตอบสิบหกนะครับข้อนี้ ลบสิบหกนะครับ อยากถ้าเราอยากรู้ว่ามันคือพจน์ที่เท่าไหร่นะครับเราก็ ใส่ลงไปในสูตรเนาะ a n นะครับ เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งนะครับ คูณกับ d เนาะระยะห่างมัน a n พจน์ที่เป็นลบสิบหก a แรกเป็นสองร้อยนะครับ บวกกับ n n ไม่รู้นะครับพจน์ที่เท่าไหร่ ลบหนึ่งแล้วก็คูณ d เป็นลบสิบแปดนะครับ <coughs> เอ่อแล้วก็ย้ายไปนะครับลบสองร้อยสิบหก หารด้วยลบสิบแปดนะครับเท่ากับ n ลบหนึ่ง ก็เอาสิบแปดคูณดูนะครับสิบแปด หนึ่ง สิบแปดนะครับ สิบแปดเท่าไหร่อ่ะสิบแปดเมื่อกี้คูณสิบสองเนาะ ก็เป็นสิบสองเท่ากับ n ลบหนึ่งนะครับ n ก็จะเท่ากับสิบสามนะครับแสดงว่าพจน์เนี่ยเป็นพจน์ที่สิบสามนะครับ อ่ะพี่หาให้เลยว่าเป็นพจน์ สิบสามนะครับ แล้วก็มาดูต่อในข้อที่สิบสองเอ้ยข้อที่สองนะครับ เอ่อเขาบอกว่าต้องหาพจน์ที่แปดนะครับของระดับเรขาคณิต พจน์ที่แปดเนาะ ถ้าน้องไม่คิดอะไรน้องก็ เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมคือ มันคูณสองเข้ามานะครับหรือเอาตรงข้างล่างเนี่ยหารสองเนาะ ถ้าน้องไม่อยากคิดอะไรมากนะครับเราก็นั่งคูณไปนะครับจนถึงพจน์ที่แปด แต่มัน มันยากไปนะครับถ้ามันถามหาพจน์ที่เป็นร้อย มันทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ มาดูสูตรนะครับ a n นะครับเท่ากับ a หนึ่งนะครับเออ ไม่ใช่ไม่ใช่เขียนไว้ a n นะครับ พจน์ที่ n เนาะเท่ากับ a หนึ่งนะครับคูณกับ r นะครับยกกำลัง เอ่อ n ลบหนึ่งใช่ไหม เออ r นี่คือมันห่างกันเท่าไหร่นะครับมัน จากหนึ่งส่วนสิบหกเนี่ยไปเป็นลบหนึ่งส่วนแปดเนี่ย เอ่อเราไม่ต้องดูลบก็ได้นะครับเรา มันรู้แหละว่าเราคูณสองเข้าไปเนาะ ก็ a n นะพจน์ที่แปดอะ a ที่แปดเนาะ a แปด a แรกก็เป็นหนึ่งส่วนสิบหกนะครับ คูณกับ r เป็นสองนะครับ เอ่อ n เป็นพจน์ที่แปดเนาะลบหนึ่ง เอาขึ้นมาหน่อย ก็ a แปด จะเท่ากับหนึ่งส่วนสิบหกเนาะ คูณกับ สองยกกำลังเจ็ดนะ สองกำลังเจ็ด เป็นเท่าไหร่ ก็คูณกันไปเจ็ดตัวนะครับ สาม สี่ห้าหก เจ็ดนะครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่อ่า ก็ตัดกับสิบหกนะครับ ก็เหลืออยู่แค่ สามตัวเนาะ เอ แปด ก็จะเท่ากับแปดนะครับแต่น้องอย่าเพิ่งตอบนะครับ ก็เราก็มาดูก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยพจน์แรกพจน์คี่เนาะ มันเป็นบวกนะครับมันเป็นไอ้พจน์คู่เป็นลบ เราก็ดูว่าพจน์ที่แปดเนี่ยมันเป็นพจน์คู่หรือคี่นะครับ ก็เราจะเห็นว่าเป็นพจน์คู่นะครับ เราก็เลยตอบลบแปดนะครับ คราวนี้ก็ ตอบลบแปดนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ มาดูกันในข้อที่สาม นะครับ ข้อที่สามบอกว่า จงหาผลบวก แปดพจน์แรกของ อนุกรม อนุกรมนี้ คล้ายๆกับตัวนี้นะครับเรขาคณิตออกเรขาคณิตเหมือนกันนะครับ อนุกรมนี้มันไปเรื่อยๆเนาะ ผลบวกนะครับสูตรผลบวกก็ sum n นะครับ sum n sum n เท่ากับ a หนึ่งนะครับคูณกับ หนึ่งลบ r ยกกำลัง n นะครับ หารด้วยหนึ่งลบ r เนาะ ความหมายคือ s s ก็คือ sum นะครับบวก ผลบวกเนี่ยผลบวก n เนี่ยคือ พจน์ที่แปดนะแปดพจน์เนาะ อ่าพจน์ที่ n แปดพจน์ จะใช้ a หนึ่งนะครับ คูณกับหนึ่งลบ r r ก็คือมัน มันคูณกับอะไรนะไอตัวแรก ไปตัวที่สองได้นี่ต้องคูณกับอะไร แสดงว่าตัวแรกเนี่ยต้องคูณกับหนึ่งส่วนสอง นะครับ อ่า n ก็ตามนี้เลยแปดพจน์แรก อ่า ทีนี้ ก็ s แปด เนาะ จะเท่ากับ a หนึ่งก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ คูณกับหนึ่งลบ r r ก็หนึ่งส่วนสองเนาะ ยกกำลัง ยกกำลังแปด ก็หนึ่งลบ r อีกทีหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่า ก็ ก็ s แปด ก็เท่ากับหนึ่ง ร้อยยี่สิบ คูณกับเท่าไหร่เนี่ยโอ้หนึ่งยกกำลังแปด เลยมาครับหนึ่ง หนึ่งลบเท่าไหร่ หนึ่งส่วน อ่าน้องก็ลองคูณดูนะครับมันจะได้สองร้อยห้าสิบหกเนาะ แล้วก็หารกับ หนึ่งลบหนึ่งสองก็จะได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็จะ เป็น สองร้อยห้าสิบหก ส่วน สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณกับ เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบห้า หารด้วย สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยหารด้วย ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ หารด้วย ศูนย์จุดห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ กับเศษเป็นส่วน นะ อืม ก็เอาห้าตัดได้นะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เนาะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าสิบเอ็ด หารกับ ยี่สิบห้าจุดหก นะครับ อืม อะไรตัดได้นะครับ สี่ไหม สี่ สิบหกไหม สิบหก อะไรได้ย้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มีไหม แปด เจ็ด หก ห้า ไม่มีเนาะ หรือมีวะ สี่ สามสิบสอง ครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ สี่ สิบหก เนาะ เอส แปด ก็ เป็นเท่าไหร่นะ โอ้เลข เห็นละทอ ก็ตัดออกนะครับ โอ้ย อันนี้ตัดไม่ได้ไหม เราเห็นสองนะครับ สอง สิบห้านะครับ สอง สามนะครับ สอง สอง สี่ สอง สองเนาะ สามสิบสอง อะไรอีก มีไหม ไม่มีแล้วเนาะ ก็สิบห้านะครับ คูณห้าสิบเอ็ด ส่วนด้วย เอ่อ สามสิบสอง คูณสิบ อืม ก็เอาคูณกันเลยนะครับ เป็นห้านะครับ เป็นหนึ่งเนาะ ยี่สิบห้า เป็นสอง ห้าหนึ่งเป็นห้า หก เจ็ด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ หารกับ สามสิบสอง นะครับ อืม แปด สามสิบสองเท่าไหร่ล่ะ คูณสามไหม คูณสามก็เกินเนาะเพราะข้างล่างเป็นเก้า มันก็คูณสองไปก่อนนะครับ เป็นหกสิบสี่ เป็นหกสิบสี่นะครับ ก็หักลบออก อันนี้เป็นสองเนาะอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นห้า สามสิบสองคูณ สี่ไหมสี่สองแปดเกินอีกนะครับคูณสาม สามสองเป็นหกสามสามเป็นเก้า เก้าสิบหกเนาะ เป็นสิบห้าอันนี้เป็นเก้านะครับ หนึ่งศูนย์ลงมา เก้าก็สิบสิบเอ็ดก็เป็นสองร้อยเก้าสิบ อ่าสามเจ็ดสามสองคูณกับ เท่าไหร่อ่ะแปดไหม หรือเก้าดี เก้าไหมเก้าสองสิบแปดทดหนึ่งเกินอีก แปดสองสิบหกทดหนึ่งแปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า เก้าสองสิบแปดทดหนึ่งเก้าสามยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบแปดอ่าไม่เกินนะครับสองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยแปดสิบแปด หักออกก็ ยี่สิบใส่จุดใส่ศูนย์ไปอีกก็สองร้อยนะครับ อ่า ก็จะไปเรื่อยนะครับทีนี้ ทีนี้ก็มาดูว่าสามสิบสองอะไรนะครับ หกไหมหกสองสิบสองทดหนึ่งหกสามสิบแปดสิบเก้า อ่าเจ็ดได้ไหมไม่ได้นะ ร้อยเก้าสิบสองเหลือแปดแปดสิบ อ่าสามสิบสองคูณเท่าไหร่ คูณสองเนาะหกสิบสี่ หกสิบสี่ก็เหลืออะไรเจ็ด สิบ ก็เป็นหกร้อยหกสิบ สามสิบสองคูณห้าไหม ห้าสองเป็นสิบทดหนึ่งห้าสามสิบห้าเป็นสิบหกอ่าได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ตอบเลย สองร้อยสามสิบเก้าจุดศูนย์หกสองห้า มา อ่าก็ มาดูในข้อที่สี่ นะครับ จงหาพจน์ที่หนึ่งร้อยของลำดับ เลขคณิตนะครับ อ่ามันให้ เอ เอ็น มาครับพจน์ที่ n หมายความว่า เราจะใส่หาพจน์ที่หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ลบหก n ก็จะเป็นหนึ่งตามนะครับ อันนี้คือพจน์แรกนะครับ อ่าพจน์แรกก็ จะได้เท่ากับ เอ่อลบหกกับลบแปดเป็น ลบสิบสี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากหาพจน์ที่ร้อยนะครับ พจน์ที่หนึ่งร้อยก็ a หนึ่งร้อย เท่ากับ ลบหกนะครับ n ก็จะเป็นหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ลบแปด ก็ a หนึ่งร้อยก็จะเป็น อ่าหรือว่าพจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ย จะเป็น ลบหกร้อย แปด นะครับอ่า ก็ข้อที่สี่ก็ประมาณนี้ครับ มาดูในข้อที่ห้ากันนะครับ ข้อที่ห้าบอกว่าซิกมาหรือว่าผลรวมเนี่ย ของ i ตั้งแต่ ศูนย์น่ะ ตั้งแต่ศูนย์ เป็นศูนย์ไปวิ่งไปจนถึงสามนะครับ อ่า ก็ วิธีก็ไม่ยากนะครับก็ เขียนมาเลยนะครับซิกมานี่ผลรวมครับผลรวมแสดงว่ามันจะบวกกัน เนาะ ก็จะเป็น สองนะครับ i ก็ตั้งแต่ศูนย์ก็เอาศูนย์ก่อนเลยนะครับ ศูนย์ลบสามเนาะ ก็บวกนะครับ i ตั้งแต่สองเป็นเอ้ย i เป็นหนึ่งนะครับ ก็ลบสาม ก็บวกไปอีกนะครับ ก็ i เป็นสอง i เป็นสามนะครับทีนี้ อันแรกก็จะเป็น ลบสามนะครับ บวก สองลบสามก็ลบหนึ่งนะครับ บวกไปอีก สี่ลบสามก็จะเป็นหนึ่งนะครับ ก็บวกไปอีกนะครับ สองคูณสามเป็นหกนะครับ สองคูณสามเป็นหกเนาะหกลบสามก็เหลือสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็สามก็ตัดกับสามไปนะครับ หนึ่งก็ตัดกับหนึ่ง ก็ข้อนี้ก็ตอบศูนย์นะครับ ก็ตอบศูนย์นะครับอ่า อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก่อนจะจบคลิปนะครับพี่ก็จะ มาพูด เกี่ยวกับแนวทางในการสำเร็จ ในด้านวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ น้องก็ต้องเป็นคนที่มีทัศนคติทัศนคตินะครับที่ดีนะครับต่อคณิตศาสตร์เนาะ ต้องเปลี่ยนจากคำว่ายากเนี่ย ให้เป็นแบบ เขาเรียกอะไร เครื่องมือในการช่วยปัญหานะครับ คณิต เป็นเครื่องมือในการช่วยปัญหาอย่างหนึ่งนะ การมองคณิตในแง่บวกนะครับ จะช่วยให้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำความเข้าใจในพื้นฐานนะครับ คณิตศาสตร์เนี่ยทุกศาสตร์จะเป็นการสร้างจากพื้นฐานเนาะ จากถ้าเราเข้าใจพื้นฐานได้ดีนะครับ ไม่ว่าเนื้อหาอะไรเราก็เรียนได้ ได้ดีนะครับ ไม่ยากเนาะ อีกอย่างหนึ่งต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ การฝึกฝนเนี่ยโอ้โหเป็น เขาเรียกอะไรใจความสำคัญเลยนะครับ ของการเรียนคณิตศาสตร์ เราไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับ แต่เราต้องพยายามมากกว่าคนอื่น เนาะอะไรประมาณนั้น แล้วก็ การตั้งเป้าหมายนะครับกำหนดเป้าหมายว่าเราจะเรียน ในเนื้อหานั้นๆนะครับ เช่นสมมติพี่ม สี่ สมมติพี่อยู่ตอนม สี่ เนาะ พี่ก็ตั้งเป้านะครับว่าจะเรียน เรื่องม สี่ พาราโบลา ไฮเพอร์โบลานะครับ วงกลม สมการวงรีอะไรก็ตามนะครับ พี่ก็ทำทำมานะครับม ห้า ขึ้นมาก็ ตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนของอาจารย์ไม่ว่าจะอาจารย์ท่านไหนนะครับ ก็ต้องตั้งใจเนาะ แล้วก็อีกอย่างที่เป็นใจความสำคัญนะครับ คือไม่ไม่กลัวที่จะถาม เราสงสัยอะไรเราถามเลยนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ หากไม่เข้าใจคำอธิบายนะครับ หรือว่าแนวคิดอะไร ถามอาจารย์ ถามเพื่อนเลยนะครับ ถามเพื่อนที่แบบเขาเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ถามเพื่อนที่ไม่เข้าใจนะครับ มันก็จะไม่เข้าใจกันทั้งคู่เนาะ เออ สุดท้ายนี้ก็ ใช้สื่อนะครับ ใช้สื่อการเรียนรู้เสริมนะครับ มันมีออนไลน์เงี้ย อย่างพี่ทำคลิปอย่างนี้นะครับ ก็มาเปิดดูได้เนาะ อืม เปิดดูนะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ ไอ้ควานด้าใช่ไหม เอ่อ Formula อะไรก็ว่าไปนะครับ for expert math อะไรก็ว่าไป นะครับ แอปสำหรับทำฝึกโจทย์นะครับ มีนะครับ เปิดในเน็ต Google นะครับ มีโจทย์เต็มไปหมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะ ฝักใฝ่ หาความรู้แค่ไหนนะครับ การเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แก้แค่โจทย์นะครับ แต่ยังเป็นการ พัฒนาทักษะ ให้มีความคิดอย่างเป็นระบบนะครับ แก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ ก็ขอให้เราประสบความสำเร็จนะครับ